สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ปี สองห้าหกแปด และที่สำคัญออกกฎให้สิทธิ์ยากกว่าเดิม สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในวันนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองห้าหกแปด มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ใครจะต้องลงทะเบียนบ้าง บัตรเก่าใช้สิทธิ์ได้ถึงเมื่อไหร่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มาเช็คสิทธิ์คุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะลงทะเบียนรอบใหม่กัน โดยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงมีนาคมปี สองห้าหกแปด นั่นเองนะคะ สืบเนื่องจากกรณีที่ตอนนี้เนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ครบกำหนด สอง ปีที่จะต้องมีการทบทวนสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐพร้อมรับสมัครบุคคลใหม่ที่เข้าเกณฑ์ด้วยภายหลังจากที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนไปครั้งล่าสุดเมื่อปี สองห้าหกห้า นะคะ ล่าสุดในวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบให้เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในช่วงสิ้นเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นี้โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาระบุว่าสิ่งที่รัฐบาลจะทำก็คือการเอาข้อมูลมารันใหม่ล่อนตะแกรงใหม่ว่าใครยังได้อยู่ในตะกร้ากลุ่มเปราะบางที่ได้รับสิทธิ์จะยังคงได้รับสิทธิ์ต่อไปหรือไม่นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลายๆคนที่พ้นจากการเป็นกลุ่มเปราะบางแล้วก็หลุดออกไปจากตะกร้ายกเลิกรับสิทธิ์ไปเนื่องจากว่าบางคนอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีบางคนที่อาจจะมีรายได้น้อยลงนะคะ โดยจากข้อมูลของกระทรวงการคลังก็พบว่าตามโครงการเดิมเมื่อปี หกสิบถึงหกสิบเอ็ด มีผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ สิบสี่จุดเก้า ล้านคน แต่ปัจจุบันก็มีผู้ได้รับสิทธิ์อยู่ที่ สิบสามจุดห้า ล้านคน ซึ่งสาเหตุที่จำนวนลดลงก็คือเนื่องจากมีผู้เสียชีวิตนั่นเองนะคะ ส่วนการปรับเงื่อนไขรายละเอียดของผู้ที่มีรายได้น้อยที่จะเข้าร่วมการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทางกระทรวงการคลังและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งแต่เบื้องต้นยังยึดกรอบเดิมเอาไว้แต่ว่าจะมีการพิจารณาเกณฑ์ของรายได้เข้ามานะคะ ซึ่งรายงานข่าวก็ระบุว่าคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเลยก็คือมีการเพิ่มการตรวจสอบคุณสมบัติของครอบครัวโดยเฉพาะในเรื่องของรายได้เช่นกรณีผู้ลงทะเบียนเป็นแม่บ้านไม่มีรายได้จากการทำงานแต่ถ้าหากว่าสามีมีรายได้หรือทรัพย์สินที่สามารถดูแลได้ทั้งครัวเรือนโดยนำรายได้มาหารเฉลี่ยต่อหัวของคนในครัวเรือนแล้วยังเกินเส้นที่กระทรวงการคลังตั้งไว้นะคะจากเดิมก็คือตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ดังนั้นผู้ที่ลงทะเบียนที่เป็นแม่บ้านถึงแม้ว่าจะไม่มีรายได้แต่ว่าสามีมีรายได้ผ่านเกินเกณฑ์ตรงนี้ผู้ที่เป็นแม่บ้านก็จะไม่ผ่านเกณฑ์ไปด้วยถึงแม้ว่าจะไม่มีรายได้เลยก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยยากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะคะสำหรับคนที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐส่วนเกณฑ์คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการนะคะตอนนี้ก็คาดว่า ยังไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่เช่นการลงทะเบียนรายบุคคลเขาก็จะมีการตรวจสอบว่ามีรายได้เกิน หนึ่งแสน บาทหรือเปล่าถ้าหากว่าเป็นครอบครัวก็คือเอามาหารเฉลี่ยแล้วก็ห้ามเกิน หนึ่งแสน นะคะจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปส่วนทรัพย์สินทางการเงินรวมแล้วนะคะก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนถ้าหากว่าเป็นครอบครัวก็เช่นเดียวกันและจะต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินเกินจากที่กระทรวงการคลังกำหนดบัตรเครดิตห้ามมีเลยนะคะสำหรับวงเงินกู้ถ้าซื้อบ้านก็ต้องห้ามเกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทส่วนสินเชื่อรถยนต์ก็ต้องไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะคะตรงนี้ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสแล้วก็สวได้เพราะฉะนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกแปด ที่จะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะตรงนี้เนี่ยก็การได้รับสิทธิ์ก็อาจจะยากกว่าเดิมและสำหรับเงินช่วยเหลือจะได้รับเท่าไหร่จะมีการได้รับเงินเพิ่มเติมหรือไม่ก็คงต้องรอดูนะคะว่าจะได้เท่าปัจจุบันที่มีวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าสามร้อยบาทค่ารถค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่าแก๊สหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนนะคะตรงนี้เนี่ยมีมาตรการบรรเทาค่าน้ำค่าไฟตรงนี้เรามารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่สำหรับที่หลายๆคนถามเข้ามาว่าใครจะต้องลงทะเบียนบ้านตรงนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นรายเก่ารายใหม่ต้องลงทะเบียนใหม่หมดนะคะส่วนบัตรใบเก่าตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลยังสามารถใช้ได้เรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันที่เขาประกาศผู้ที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่บัตรใบเก่าถึงจะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะและสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ